SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง โอ้ยขึ้นฮอดขึ้นฮอดพี่น้องมาเบิ่งนี่ โอ้ยพูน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  โอ้ยบ่ได้มาเหิงเลยพี่น้องเบิ่งใกล้อาละวาดผู้ ผู้เห็นบ่มันสะผมมักเพชรยายสมโอ้ย ตายตายตายพุ่นพุ่นพุ่นเบิดทีมผู้ใกล้ใกล้ โอ้ย พริกกำลังงามพี่น้องติดลูกเลย ไม่ได้เจอมาหลายวัน ไปสองสามมื้อพี่น้องไปโคราช กลับมาปานไปเป็นเดือนเป็นปีโอ้ยพอแล้วพอแล้ว ขึ้นฮอดเครื่องปลูกของฝั่งขนาดเลยผู้ อันนี้ซีเมนต์พริกต่ำหุ่งหมดเลยนะโอ้พริกยาวๆนะ ลูกยาวๆนั่นแหละเบิ่งทรงเขียวงามหลายแล้วผู้ เมื่อยเพื่อสิสำลักใกล้ออกพี่น้องเอ้ยตาย สิพาเลาะเบิ่งเครื่องก่อน อันนี้พริกที่ปลูกใหม่เลยวะพี่น้องเอ้ย ห้าสิบสองต้นที่ปลูกใหม่สองแถวเนาะ สองคนคู่นะพี่น้อง เลาะมาเลาะมาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันอันนี้มักพริกเก่านี่ฮะ ลูกใหญ่เลยพี่น้อง แก้วมังกรพี่น้อง ยายสมกะ ได้แปดเก้าลักนี่แหละ ปลูกก็ได้แปดเก้าหลุมเก้าลักนี่ละ เห็ดค้างยังบ่ทันแล้วซ้ำ ไม่ ลักมันบ่พอพี่น้องเลย เสาค้างมันนะมันยังบ่พอ ต้องไปหามาใส่ใหม่ หาไม้แก่นเนี่ยมันจังนานดอกนะพี่น้องจังแข็งแรงทนทานนะ เลาะมาเลาะมาโอ้ อันนี้แก้วขมิ้นนะเนี่ย บ่ได้งามแหละบ่ได้เบิ่งมัน <laughs> ลูกก็ขี้เลขี้เล เลาะมาเลาะมาอันนี้ก็ไผ่นี่จักไผ่อย่างไรเพิ่น ไทเฮือนเพิ่นเอามาปลูกพี่น้องไง นี่นี่ก็บอนหวานยายสมนี่มาปลูกไว้พี่น้องเอาจากเฮือนนี่ค่ะ เวลาน้ำไหลเนาะเวลาเขาปล่อยน้ำลงร่องมะพร้าวนะโหหญ้าก็เขียวเลย น้ำก็สิซึมลงมาตรงนี้นะยายสมก็เลยเอาบอนมาใส่ไว้ หายามอยากอ้อมอยากหยังเนาะมันก็ได้ เอาไปกินไปอ้อมกินเนี่ยปันเอ้ยปันน้องกินน้ำมันหลายก็ขายน้ำได้เห็นเนาะพี่น้องเว้าเด้อ <laughs> เว้าง่ายแท้ยายสมนี่ เลาะมาเลาะมา มาเด้อมาเด้อมาเลาะน้ำเด้อยายสมพาเลาะละได้ดิ ผู้ใดก็มาเลาะน้ำกันนี่คือโทษนี่ไปลายมือนี่ พูนพริกตรงนี้มันบ่ค่อยติด สงสัยมันหบพี่น้องเอ้ย ต้นมันล่ะปลูกก้อนทางนั้นอีก งามสูง แต่ว่ายังไม่ได้ติดลูกเลยเนี่ย สงสัยมันสิง่ำพี่น้องเอ้ย มันห่มหน้าแดดกระลับบ่เต็มที่ การดูแลก็คือกันได้พี่น้องเอ้ย พังเบิ่งไปอีกอย่างน้อยก่อนเนาะ ยังบ่เห็นติดลูกเลย มีแต่ดอกต้นก็โตมากแล้วเนี่ย โหนสูงสุรุด มันงำอันห่มกล้วยห่มอันต้นยูคาเด้พี่น้องโอ้โห มีแต่ห่มบ่ โอ้ย พริกเสือต้นเสือความงามพี่น้องครับ ติดดอกแต่ว่ายังไม่ติดลูกเลยค่ะ อันนี้ก็มันแก้ว บ้านยายสมก็มันแก้ว มัน หวานญี่ปุ่นนั่นแหละ เหลืองัวกัดกินเลยเด้พี่น้องไอ้นี่ ปกติมันก็หนางามกว่านี้อีกงัวกิน งัวคนอื่นนะเขามันหลักเข้าสวนเนาะ เขาปล่อยนะมันรุดมือเขามา เฮ้ย เห็นแล้วหนึ่งลูกนี่ไง <laughs> โอ้ย เห็นบดอกมันนะฮะมันหล่นเนี่ย เป็นเอาน้ำขี้งัวใส่อยู่บ่พี่น้อง ยายสมเอาปุ๋ยขี้งัวใส่เนาะเอาลางเทื่อมันเค็มบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจักน้อยมันก็ติดดอกเนาะ ว้ายเห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ไง หนึ่งลูก สองสามสี่ว้ายต้นนี้ เออ สิได้กินแต่ตี้นี่เนาะ ปาติ เลาะมาเลาะมา นี่ ต้นอันใดมันกูดมันก็กูดพี่น้องใบมันเนี่ยนะ ใบหงิกหงิกงองอเด็ดออก นี่ พริกยายสมตรงนี้ มีสามสิบสามต้นพี่น้องเลย สามสิบสามต้นรวมแล้วเป็น ห้าสิบสอง สามสิบสาม เป็นแปดสิบห้าต้นเนาะพี่น้องรวมทั้งเบิดพริกยายสมนะ ยังบ่ตายจากต้นพี่น้องเลย ยังไม่ตายสักต้นเลยต้นกล้ามันก็ยังอยู่ยังบ่ได้ปลูกเบิดพี่น้อง อันนี้ก็ตะไคร้นี่ ต้นนี้เป็นอย่างจังตายบอกงัวลกออกพี่น้องเอ้ยมันกัดเลยยายสมสิดาอีดูมันก็เลยเอามาฝังไว้เอง สิคืนให้อยู่บ่ ถ้าปลูกปกติมันบ่ได้ตายจากต้นพี่น้องงัวนะมันกัดเข้ามาแล้วมันกัดแล้ว ถอนทั้งรากทั้งโคนขึ้น ตะไคร้ ยายสม ผู้ไอ้บ๊อบบี้ก็มาหล่อนำเอ้า ใส่ปุ๋ยให้อีกฟุ้งฟิ้งเนาะนะคะอันนี้บ๊อบบี้ เอ้าลง <laughs> ฮอดบ่ได้ฮดให้เลยไทเฮือนเพิ่นพี่น้องเลยโอ้ เบิ่งนู่นนี่ อันนี้นะต้นเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยมันใหญ่เห็นบ่แล้วมันก็แตกแหนงออกเห็นบ่นะ คือฮอดพี่น้องเอ้ยไปลาย มือ พอปานไปเป็นเดือนเป็นปีโหโอ้ยปีกล้วยกะโห อันนี้ยังบ่สุดปีพี่น้องยังเป็นมาก ใกล้สิสุดแล้วแหละ กล้วยก็ออกปีหลายเลยพี่น้องเอ้ยแทงปลีเยอะมากแล้วนะคะกล้วยยายสมหน้า แต่ปีก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง กล้วยหน้าแล้งเนาะเบิ่งเอา จักมันสิตึงให้อยู่พี่น้องเบิ่งเอานี่ สิหักปีมันออกก่อนฮะเดี๋ยวนะเห็นบ่ ยาวเลย หักออกได้เลย หักออกเพื่อหยังเพื่อให้ลูกมันตึงตึงขึ้นพี่น้องลูกมันสิได้ตึงตึง สิได้เลี้ยงลูกมันเต็มที่เลยอันนี้ผัดเลี้ยงปีนะเนาะ ไว้ เตี้ย มือ หักได้บ่เอ้ยหันได้เลย ไป ลายมือมาคิดฮอดเครื่องพี่น้องเอ้ยอันนี้อีกอีก เครือนึงนี่หักเลย อ่านี่ ได้สองอันพี่น้องปลี เอาไปชุบแป้งทอดก็ได้พี่น้องกินแซ่บ เดี๋ยวอีกเครือนึงพี่น้อง กำลังอันเริ่มทอดอันปีพี่น้องกำลังเริ่มแทงปีลายอยู่ ยอดมันสุดเลย มันสิเป็นใบน้อยๆขึ้นตรงยอดมันน่าลายอยู่พี่น้องเลย ทยอยเรื่อยๆเลย เฮ้ยมาเลาะมาเลาะพี่น้องเอ้ยพามาเลาะ คิดฮอดคิดฮอด เดี๋ยวฮันนี่ก็ให้ เบิ่งเลาะสวนนำพี่น้องข้างสวนกล้วยนะนี่นี่นี่ เขต ป่ารกๆนี่ บ่ได้ปลูกอันใกล้ หัวปานใดพี่น้องนี่หัวสวนนี่เห็นบ่ ตรงนี้ก็คือรั้วสวน ใส่ราวหมักจับสองฮาวพี่น้องสองเส้น ยังบ่ได้มาตรฐานงบยังน้อยค่ะ ก็ไกลก็จากหัวอยู่ได้ เพราะว่าอย่างย่านไฟป่าพี่น้องเอ้ย ไฟป่าก็คือคนเฮานี่เนาะจุดเผาเอานี่ ก็ดียังดีฮะที่อัน ตรงนี้เพิ่นแกวดเลยเขาเอิ้นว่าทำแนวกั้นไฟไว้นะ พอดีไฟมาพู
Okay.
มันก็เลยเอาอยู่พี่น้องเลย มาแล้วมันก็มาอีหลีแต่เฮาทำแนวกั้นไฟก่อน เริ่มจะ เผาตั้งแต่ ด้านตะวันตกขึ้นมาใต้ลมนะพี่น้องขึ้นมา มันจังบ่แห้งมันจังบ่เร็วพร้อมไฟ เฮาก็เอาอยู่แล้วก็ ซอยกันหลายๆคนในครอบครัวเฮานี่แหละไอ้น้องนำ ลักษณะต้นพริกพี่น้องต้นมะพริก ที่มันอยู่ อยู่ในร่มก็ว่าแม่น ได้รับแสงแดดบ่เพียงพอมันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย สูงเกี้ยวเยี่ยวแบบนี้แหละเบิ่งเอาเบิ่งเอา เอาเลาะเลาะเลาะ เลาะกลับไปทางในสวนอีกก่อน นี่ก็มะพร้าวนี่เบิ่งเอานี่ มะพร้าวน้ำหอมพวงเงิน ใส่ขี้งัวก็แค่สองแถวพี่น้องเอ้ย เปรียบเทียบกันเบิ่งว่าอันใดใส่กับบ่ใส่อันใดยังงามกว่ากันนะ ก็บ่ได้ลื่นกันพี่น้องเพราะว่าหน้าแล้งเนาะ น้ำมันก็ บ่เพียงพอปานใด เห็นบ่ แถวนั้นใส่นะ มันก็ส่ำนั้นแถวนี้ก็ยังบ่ได้ใส่ เปรียบเทียบกันเอาไว้อัน ดูแลช่วงหน้าฝนพี่น้องเอ้ย จังสิงามคักกว่ากัน มันก็อยากงามอยู่เลยพี่น้องเบิ่ง มาดูมาดู โอ้น มันก็อยากเขียวงามอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา คลิปก็อยากยาวจักน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย ไผมักเบิ่งตรงใดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง คิดฮอดหลายก็เลยถ่ายยาวๆเลย ต้นมะพร้าวหลังเทื่อตรงก้านมันนะนะพี่น้องนะก้านใบมันนะ หลังเทื่อดีใจว้ายเป็นซ้อดอกเลยเล่นไปโอ้ยขาวๆนะคอยไป <laughs> ตาเบิ่งเบิ่งบ่ดี เล่นไปให้มันอันก้านใบมันขาวๆนะคอยไปนะ นึกว่าซ้อดอกโอ้ยสิเป็นไวปานนั้นบ่วะ เลาะมาเลาะมาพี่น้องนี่ ถมดินไว้เลยนี่ สิบห้ารถ รถละสองร้อยพี่น้อง มันอยู่ใกล้แน่ก็เลยสองร้อย
Wow.
เพิ่นว่าสิเตรียมปุกคอกหมู เอาไว้นอนดมอยู่นี่เลยพี่น้องเดี๋ยวนะบ่อนอยู่ค่ะ เป็นเถียงเป็นเถียงน้อย แต่มันก็บ่ได้อยู่ในนาดอกแต่เอิ้นว่าเถียงเพราะว่าหยัง มันบ่ได้มีครัวพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่นะกระเทิบก็ยังบ่ได้แล้วอยู่ เถียงก็ปลุกเองพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองเบิดเลยนะหมู่นี้นะ อันนั้นก็ โอ้ ที่ก็กว้างไทเฮือนเพิ่นมักเอามาไว้ใกล้ๆเพิ่นว่าโอ้ย ยายสมเธอบ่มักปานใดใกล้ใกล้บ่อนอยู่โพดพี่น้องเอ้ย ที่ก็กว้างตามเพิ่นเพิ่นเลี้ยงเนาะ ยายสมบ่ได้เลี้ยงนำ พี่ ตรงนี้ยายสมอยากให้มาปลุกคอกหมูพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์เผาขี้เหงื่อไว้เลย เพิ่นเพิ่นบ่มาปลุกใส่เพิ่นว่าปลุกใกล้คนโอ้ยนอนดมอยู่เมื่อยนำดิ นี่ ตรงนี้แหละนี่มันก็กว้าง เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปปลูก เครื่องของกินมื้อนี้แหละนี่ปลูกมะฮุ่งมักพริกมาแล้วเนาะ แถวสามก็ยังบ่ได้ปลูกมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย ยังคาหลายเวียกหั้นนะเฮ็ดอันนั้นอันนี้แน่ โอ้หญ้ากะ อันที่เพิ่นตัดนะเขียวงามแท้ๆหญ้าเนเปียนะ บ่ได้ปลูกไว้เด้พี่น้องเอ้ยปลูกแต่โดนนะเฮาบุกเบิกแล้วเนาะมันบ่ตายหน่อมันยังนะ งามขึ้นคือเก่า เวลาเฮาอยากให้มัน เวลาเฮาบ่อยากเอาอะนะ มันผัดงอกงามดีแท้ๆพี่น้องแตกยอดงามสวยๆเลยค่ะ เวลาเฮาอยากปลูกเพิ่นให้อยากตายดอกโอ้ยเมื่อยนำเด้ เลาะมาเลาะมาพี่น้องเบิ่งเบิ่งหลายๆอย่างเลยเนาะมื้อนี้ คิดฮอดบ่ได้มาโดนพอ หอมแย้ผักสะแงะบ้านเฮา ผักอีตู้นี่ก็หอมแบ่งอันนี้ปลูกใหม่ยังบ่ได้เบิ่งอันนี้แกงแตง สาระแหน่กำลังจะเสร็จบ่นี่มันแก่เลยพี่น้องบ่งาม บ่ได้หดมันพี่น้องเอ้ยผู้เหี่ยวไว้เพิ่นบ่ได้หดนะจนใบ ยุบเบิดเลยผู้ ต้นนั้นผักขึ้นช้ายนะ แก่เบิดเลยนะมื้อนี้กินบ่ทันกะ อันนี้ก็มันแก้วพี่น้องมันแก้วแดงในสีเหลืองนะ มันเทศนั่นแหละมัน มันหวานญี่ปุ่นนะ บ้านเฮากับมันเขียวเนาะในเหลืองนี่ ปลูกเอาไว้เอาแนวพี่น้องเลย บ่ได้เอาพุ่นมาใส่มันอีกบ่ได้พุ่นขี้งัวใส่เราตอนที่แรก งัวมากัดกินอีกพี่น้องเอ้ย งัวเขาเข้ามารุ่นก่อนละสองสามรอบปลูกเข้า มันก็เลยอยากล้างจังน้อย เอ้ยเลาะมาเลาะมานี่โอ้ มะเขือเทศ โอ้เพิ่นบ่ได้เก็บโอ้ สุกแห้ง โอ้ มากมันก็น้อยลงเรื่อยๆพี่น้องปล่อยมันเบิ่งทรงเสร็จ เบิ่งอันละเล็กละน้อยพอเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือถั่ว ลำน้ำพองพี่น้อง บ่มีหยังในกอไผ่นี่ แห้งกระแดง ไม่มีอาหารเสริม <laughs> มันเหลืออันมันบ่ออกนะพี่น้อง ปลูกใหม่นะมันบ่ออกเหลือ ประมาณเจ็ดแปดเครือนี่แหละฮะนี่ เพิ่งว่าดินแปดเอิดเติดอยู่ โอ้ย โอ้ย สิได้กินอยู่บ่ โอ้ย งัวมาลอดตะข่ายขาดรอบนึงเลยพี่น้องฮะเดี๋ยวนี้เครือมันขาด ตาย เจ้าเขามาไล่เนาะมันบ่มีทางออกบุกตะข่ายมา ขาด นั่น เป็นอะไร ดีพี่โอ้ เลยล้างอันนี้ก็ได้อันนี้คือมันขาดเลย เลาะมาเลาะมาพี่น้องผู้ป้าหมักถั่วก็ได้ผู้ พูดแล้วเพิ่นปะนะนี่ ให้สมไปอยู่ฮอดบริเก็บ เป็นเพี้ยเต็มแล้วแหละพี่น้องมันแก่แล้ว แต่นั่นก็ยังติดลูกใหญ่ให้กินอยู่ได้พี่ลูกมัน ก็บ่งามแล้วเราบ่ได้ดูแลเนาะ ฮดแต่น้ำอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้เบิ่งเอา โอ้ อ้วนแท้ๆฟักนึงก็ได้ เครือมันเหลืองแก่ไปเลยพี่น้อง สุดแต่เป็นมากให้กินพอ ใบจนเหลืองเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาว่าเฮา เบิ่งอยู่บ่พวก มันจะเสร็จหมักกองดองหมดแล้ว นี่ไงถั่วถั่ว ตามประสาพี่น้องเอ้ย คิดฮอดคิดฮอดมาเลาะมาเลาะคน ฟักใหญ่ๆเท่าๆเบิ่งทรง <laughs> ใส่ตำซัวเด้เนาะ เอา คลิปนี้แกไว้สำนี้ก่อนพี่น้อง เจอกันใหม่ ยาวๆ แล้วแต่ไผมักเบิ่งตอนตอนใดกะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องตามใจชอบ บ่ได้บังคับเบิ่งน้อยเบิ่งหลายคะแนนเบิ่งให้ได้อพี่น้องเอ้ยคลิปก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ SKM เกษตรแฟมิลี่เนี่ยเด้อ ยายสมกะบ่มีหยังหลาย ก็ขอขอบคุณ ทุกการติดตาม โชคดีสุขผู้สุขคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ